สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .1/2 ทุกคนนะคะ มาพบกับคุณครูเตยในรายวิชาศิลปะค่ะ วันนี้คุณครูจะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องเส้นนะคะ นักเรียนรู้หรือไม่คะว่าเส้นเนี่ยมันมีหลายๆแบบเหมือนกันนะคะ ทีนี้คุณครูมีคลิปวิดีโอให้นักเรียนได้ดูกันเลยนะคะ ให้นักเรียนไปรับชมได้เลยค่ะ
เรียนรู้เรื่องเส้น เส้นเริ่มจากจุดจุดหนึ่ง แล้วลากไปตามทิศทางที่ต้องการ เช่น เส้นโค้ง เส้นตรง เส้นหยัก เส้นตรงแนวตั้ง เส้นตรงที่ตั้งฉากกับพื้นระดับ ให้ความรู้สึกแข็งแรง มั่นคง เส้นตรงแนวนอน เส้นตรงที่นอนราบกับพื้นระดับ ให้ความรู้สึกสงบ ราบเรียบ กว้างขวาง เส้นเฉียง เส้นตรงเอนไม่ตั้งฉากกับพื้นระดับ ให้ความรู้สึกเอนเอียง ไม่มั่นคง เส้นหยัก เส้นตรงหลายเส้นต่อกัน สลับขึ้นลง ให้ความรู้สึกรุนแรง ตื่นเต้น ขัดแย้ง น่ากลัว เส้นโค้ง ให้ความรู้สึก อ่อนไหว สุภาพ อ่อนโยน สบาย นุ่มนวล เส้นขด ให้ความรู้สึก เคลื่อนที่ หมุนเวียน เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เรื่องเส้นไม่ยากเลยใช่ไหมคะ สำหรับวันนี้ คุณครูจะลองให้นักเรียนได้ลองวาดภาพ โดยการนำเส้นต่างๆที่เราได้เรียนรู้มา มาสร้างเป็นรูปภาพตามใจชอบของเราตามอิสระเลยนะคะ
นักเรียนเป็นยังไงบ้างคะ เมื่อได้ดูคลิปวิดีโอในการเรียนเรื่องเส้นกันแล้วนะคะ นักเรียนจำได้ไหมคะ ว่าเส้นมีเส้นอะไรบ้าง 1. เส้นอะไรคะ เส้นตรง 2. เส้นโค้ง 3. เส้นหยักใช่ไหมคะ ในเส้นตรงเนี่ยก็จะมีเส้นตรงแนวนอน เส้นตรงแนวตั้ง แล้วก็เส้นเฉียงใช่ไหมคะ แล้วก็จะมีเส้นอะไรอีกคะ เส้นหยักใช่ไหมคะ แล้วก็จะมีเส้นโค้งใช่ไหมคะ นักเรียนเคยเห็นเส้นโค้งที่ไหนบ้างคะ เก็บไว้ในใจแล้วมาตอบคำถามคุณครูนะคะ เมื่อได้เจอหน้ากันหรือนะคะ ให้นักเรียน หยิบสมุดวาดภาพขึ้นมาค่ะคุณครูจะให้นักเรียนวาดภาพมาส่งคุณครูโดยให้นักเรียนนำเส้นต่างๆไปวาดให้เป็นรูปร่างนะคะ แล้วนำมาส่งคุณครูอย่าลืมเขียนชื่อชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วเจอกันค่ะ ตั้งใจเรียนนะคะลูก บ๊ายบา ย